สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมเต้ยจากช่องเต้ยชน จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ไปยังหาดสวนแก้วเพื่อ ตั้งแคมป์ ผมก็ได้ถือโอกาส รีวิวเต็นท์ Madfox จะบอกว่าเป็นการรีวิว มันก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นเพียง วิธีการกางเต็นท์ของผม ที่ใช้กางคนเดียว เดี๋ยวไปตามดูกันเลยครับว่าวิธีการกางเต็นท์ของผมจะแตกต่างจากคนอื่นหรือว่าเหมือนกับคนอื่นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
เอาละครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าเต็นท์ตัวนี้นะครับ Madfox Super ห้า พี Plus เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในห่อเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ที่ทาง Madfox เขาให้มานะครับ ก็จะมี สมอ ทั้งหมด สิบหก ตัว พร้อมกับเชือกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เส้น กับสมออีก สิบหก ตัว ส่วนตัวเต็นท์นะครับ ก็จะมี flysheet แล้วก็เป็นตัว inner นะครับ แล้วก็จะเป็นเสา เสาจะมีทั้งหมด สาม ต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เสา สามต้นจะไปอยู่ตรงไหนกันบ้าง อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Madfox Super ห้า พี Plus เนาะ ก็จะเป็นเสาแบบอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบา แตกต่างจากเสาไฟเบอร์นะครับ นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดที่ทางเขาให้มา มีสมอเชือก เสาอลูมิเนียม inner แล้วก็ flysheet นะครับ แล้วก็ถุง ถุงสมอ ถุงเสา พร้อมกับกระเป๋า กระเป๋าของ Madfox นะครับ ก็ เป็นกระเป๋าที่ใหญ่ สามารถใส่ สิ่งอื่นๆเข้าไปได้ ทั้ง เสาที่เราซื้อเพิ่ม แล้วก็ผ้าปูพื้นนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา กาง เริ่มกางกันเลยนะครับ เต็นท์สำหรับ ห้า คน กางคนเดียวก็กางได้เหมือนกันนะครับ มาดูกันว่า จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีกางยังไงนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะ กางให้ดูนะครับว่ากางคนเดียวเราจะกางยังไงเนาะ อันดับแรก ปูพื้นเต็นท์เนาะ ปูพื้นเต็นท์นะครับ ถ้ากางคนเดียวอยากให้ผ้าปูตึงเราก็ ปักสมอไว้ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ ปู inner ได้เลยนะครับ วิธีสังเกตว่าด้านไหนคือด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าก็จะมีกิฟ สีแดงนะครับจำไว้ว่าเป็นด้านหน้า แล้วก็ ห่วง เสียบเข้าไปแล้วก็ ติดกิฟตัวแรกก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ทีนี้ก็ ไล่ติดกิฟได้เลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่า เต็นท์ Madfox เนาะมุ้งเยอะนะครับ ถ้าเราเปิด ความสูงผมสูงร้อย เจ็ดสิบเจ็ดก็สามารถ ยืนได้เกือบสุดนะครับหัวชนนิดหน่อยนะครับ และนี่ก็จะเป็นมุ้งทั้งหมดของเต็นท์ ดูครับทั้งสี่ด้าน มุ้งเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสี่ด้าน ถือว่าเป็นเต็นท์ที่มุ้งเยอะอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศร้อน ทีนี้นะครับก็ใส่เสา เสาด้านหน้า ด้านข้างมันก็จะมีห่วงให้เราก็เสียบเข้าไป ก็ติดกิ๊บตัวสีแดงนะครับ นี้เนาะ ห่วงด้านข้างเราติดกิ๊บสีแดง ก็ จะมีเสาที่คอย คุม เทอร์เลสด้านหน้า ต่อไป เป็น flysheet ของเรา ทีนี้เราก็หา ฝั่งด้านหน้าและด้านหลัง อุ๊ย จะสังเกตว่า ตัวรุ่นนะครับ Super Brown ห้า Plus มันจะอยู่ด้านหน้านะครับ วิธีการคุมเนาะ ให้คุมจากด้านหลัง เพราะอะไรถึงต้องคุมจากด้านหลัง ถ้าสมมติว่าเราคุมจากด้านหน้าเราจะใช้การดึงจะทำให้ ดึงเสา เทอร์เลสด้านหน้านะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ติดกิ๊บ ทั้งสี่มุมนะครับ กิ๊บตัวสุดท้าย ถ้ามันไม่ถึงเราก็จัดระเบียบ ด้านหน้าเราก็ทำการปักสมอ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ตอกสมอเข้าไป ให้ตึงๆหน่อยนะครับ ไม่ได้เอาค้อนมาก็นี่แหละครับ โอเค
ถ้าเกิดไม่ได้รีบกลับเนี่ยทำไมเราไม่เข้าไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ ให้มันร่มไม้มันบัง พรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์มันสาดมาถ้าเรากางตรงนี้
อ๋อ
หกโมงเจ็ดโมงนี่ร้อนเปรี้ยง
เดี๋ยวเก้าอี้เข้าไปนั่งเล่นข้างในก็ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ไม่น่าจะย้ายแล้ว
พี่หันมาบอกไม่ทันแล้ว
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ น้ำมันจะลงมาตามสายชีทตรงนี้ แล้ว เมื่อมันตกใส่ ผ้าปูของเรามันก็จะซึมเข้าไปใต้เต็นท์ เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องเก็บเข้าไป นะครับ แบบนี้นะ อ่ะ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ไม่ตึง ก็ดึง ตรงนี้สามารถเปิด เปิด แล้วก็ทำเหมือนด้านหน้าได้ กางออกมาเป็นด้านหน้าได้นะครับ ด้านหลังก็สามารถทำเป็นหลังคาแบบนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ เป็นเต็นท์สำหรับ ห้าคนตามสเปค เดี๋ยวสเปคผมจะ ขึ้นให้นะครับ เต็นท์สำหรับห้าคน แต่เอาจริงๆก็ นอนสักสี่คนกำลังพอดี รอบๆเต็นท์ สวยครับสีนี้ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไป ตึงเชือกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหาดสวนแก้ว